สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชวนคุยครับ แล้วก็ขอบพระคุณคุณหมอที่ให้เกียรติรายการในวันนี้นะครับ จริงๆรอบสัปดาห์นี้ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีการจับเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีข่าวเพิ่มมากขึ้นว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ทำลายสุขภาพไปเยอะนะครับ ชวนคุณหมอมาคุยย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าโทษของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันหนักหนามันรุนแรงขนาดไหนครับคุณหมอครับ
ค่ะ ก็โทษของอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าต่อสุขภาพเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราติดตามการศึกษาวิจัยต่างๆเนี่ย จะพบว่า เอ่อ มันทำอันตรายได้ไปเกือบจะทุกอวัยวะแล้วนะคะ ที่เขามีการ เอ่อ ศึกษาวิจัยนะคะ แต่ว่าตัวที่มีความรุนแรงแล้วเรามีความเป็นห่วงมากที่สุดเนี่ย
ครับ
เอ่อ ก็คืออันตรายกับ เอ่อ สมองนะคะเพราะว่าในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีสารเสพติด
อืม
เอ่อ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นตัวเดียวกับบุหรี่ธรรมดาเนาะ ก็คือสารนิโคตินนะคะเพียงแต่ว่าพอมาเปลี่ยน
ครับ อืม
เปลี่ยนแปลงร่างจากบุหรี่ธรรมดาเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ตัวนิโคตินเนี่ย หนึ่งก็คือเป็นนิโคตินชนิดใหม่ด้วยนะคะ เป็นชนิดใหม่ เป็นชนิดที่ เอ่อ สูบง่ายขึ้นเนาะอย่างนั้นเด็กๆก็เราก็จะเห็นเด็กๆสูบกันเยอะมากๆเลยในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ทีนี้พอ เอ่อ มันสูบง่ายขึ้นปุ๊บ มันก็เขาก็เพิ่มปริมาณนิโคตินที่อยู่ในตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย โดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะมีปริมาณนิโคตินที่สูงกว่า เอ่อ บุหรี่ธรรมดานะคะ
อืม
ซึ่ง เอ่อ ล่าสุดเนี่ยคือมันพัฒนามาเรื่อยๆเนาะ ในอดีตเนี่ย หนึ่งแท่งของบุหรี่ไฟฟ้าอาจจะเท่ากับ เอ่อ บุหรี่ธรรมดาเนี่ย เอ่อ หนึ่งซอง หรือว่า ยี่สิบมวนนะคะ
ครับ อืม
พอเปลี่ยนมาเรื่อยๆ พัฒนาเรื่อยๆเนี่ย มันก็เริ่มหนึ่งแท่งของบุหรี่ไฟฟ้ามีปริมาณนิโคตินอาจจะสูงเทียบเท่ากับบุหรี่ธรรมดาเนี่ย ยี่สิบ ซอง นะคะ
โอ้ ครับ
จนถึงล่าสุดเนี่ยที่มี เอ่อ การรายงานเนี่ยก็คือพบว่าบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งแท่งเนี่ยมีปริมาณนิโคตินเนี่ยซึ่งเป็นสารเสพติดเนี่ยสูงเทียบเท่ากับบุหรี่ธรรมดาถึง
อืม
ห้าสิบ ซองนะคะ
ครับ
ซึ่ง เอ่อ ที่เราเป็นห่วงและอันตรายกับสุขภาพก็คือนิโคตินเนี่ยมันจะไปทำลาย
อืม
เอ่อ พัฒนาการการเจริญเติบโตของสมองโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะคะที่
ครับ
เอ่อ สมองเนี่ยยัง เอ่อ เจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะ
อืม
ทีนี้มันก็เลยทำให้เกิดผล เอ่อ แทรกซ้อนหลายๆอย่าง เช่น เอ่อ การเรียนแย่ลง หงุดหงิดง่าย เอ่อการควบคุมตัวเองอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ ก็ทำได้ไม่ดี ปัญหาทางด้านสุขภาพจิตอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลกับสมอง
อืม
เอ่อ ของ ของเด็กเนี่ย ของเยาวชนเนี่ยไปในระยะยาวนะคะ
ครับ
ซึ่ง เอ่อ ในช่วงที่เขายังเป็นวัยเรียนอยู่เนี่ย ถ้าเราลองไปถามอย่างเด็กที่ตอนนี้มีข่าวว่าเอ่อ
อืม
ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะมีอาการปอดอักเสบเนี่ยนะคะ
ครับ
เอ่อ ถ้าเราลองไปถามเรื่องพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปหรือการเรียนต่างๆเนี่ย เราก็จะพบว่าอันนี้เป็นปัญหาเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นข่าวที่น่ากลัว
อืม
รวดเร็วรุนแรงเหมือนกับอาการทางปอดนะคะ
ครับ
ซึ่งอาการทางปอดเนี่ยก็เป็นอีกอาการหนึ่งซึ่งเป็นผลกระทบกับของการใช้บุหรี่ไฟฟ้านะคะ เพราะว่า เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นตัวสารพิษต่างๆที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้านอกจากตัวนิโคตินเนี่ยมันก็ยังมี เอ่อ พวกโลหะหนักต่างๆนะคะ เอ่อ สาร เอ่อ สารอินทรีย์ระเหยง่าย หรือแม้แต่ เอ่อ
ครับ
สารก่อมะเร็งต่างๆเนี่ย พอมันถูกความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ เอ่อ เข้าสู่ร่างกายแล้วก็ เอ่อ ไปทำลายทำให้เกิดผลกระทบกับอวัยวะต่างๆ อย่างเช่นถ้าในปอดเนี่ยก็มันจะส่งผลทำให้ตัว
ครับ
เอ่อ หลอดลมที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนในปอดเนี่ยทำงานได้ เอ่อ แย่ลง รวมถึงภูมิคุ้มกันของร่างกายที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำให้เกิดมี เอ่อ เมือกนะ เป็น เอ่อ สารคัดหลั่งอะไรต่างๆเนี่ยที่อยู่ไปอุดกั้นในทางเดินหายใจเราก็หายใจลำบากขึ้น อันนี้ก็เป็นโรคปอด หรือแม้กระทั่งหัวใจก็ทำให้มีภาวะหัวใจวาย เอ่อ เฉียบพลัน เอ่อ เส้นเลือดตีบแตกตันเนาะ มันก็เกิดทั้งในที่หัวใจที่สมองอะไรต่างๆ
ครับ
ก็ทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ
ครับ แบบนี้ครับคุณหมอ ผมเคยได้ยินมา อ่า บางคนบางท่านที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เขาบอกว่าเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อที่ต้องการจะเลิกบุหรี่แบบบุหรี่จริง ๆ อะ บุหรี่แบบมวนอะ หลักคิดแบบนี้เป็นยังไงอะ
อืม ค่ะ ก็จริงๆอันนี้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือการตลาดของธุรกิจที่เขาขายบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ว่า เอ้ย คุณลองเปลี่ยนมาใช้บุหรี่ไฟฟ้าสิ มันจะทำให้ช่วย เอ่อ เลิกบุหรี่ได้ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างแล้วก็คำโฆษณาของธุรกิจนะคะ ซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกเนี่ย ซึ่งเป็นเสาหลักหรือสถาบันหลักเรื่องสุขภาพเนี่ยในระดับนานาชาติเนี่ยก็ยังไม่มีการออกมายืนยันว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันจะสามารถทำให้ช่วยเลิกบุหรี่มวน เอ่อ ได้จริงๆนะคะแล้วก็
อืม
เอ่อ หลายๆประเทศก็ยังไม่ได้ยอมรับ เอ่อ ตรงจุดนี้นะคะ ทีนี้มันก็มีงานวิจัยที่ออกมา มากมายนะคะ
ครับ
ใน เอ่อ ตั้งแต่ปีที่ผ่านๆมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็เขาก็พบว่า เอ่อ คนที่ เอ่อ พยายามจะใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเลิกสูบบุหรี่มวนเนี่ย มันก็จะลงเอย เอ่อ เป็นสองกลุ่มหลักๆนะคะ คือกลุ่มแรกเนี่ยก็คือเลิกบุหรี่มวนไม่ได้
ครับ
แล้วก็สูบทั้งสองอย่าง
อืม
ก็คือติดทั้งบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่มวนเลย
อา
สูบสองอย่างเลย คือเหมือนผัดกันสูบเนาะ เช่นถ้าออกไปข้างนอกไปเข้าสังคมก็อาจจะใช้เป็นบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
อยู่ที่บ้านใช้บุหรี่มวนต่างๆเหล่านี้นะคะ อันนี้เราถ้าศัพท์ที่เขาใช้ก็เขาจะใช้คำว่า dual user ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะมี
อืม
เอ่อ อันตรายกับสุขภาพเนี่ยมากกว่าการสูบบุหรี่อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็อันตราย
ครับ
แบบที่สองเนี่ยก็คืออาจจะเป็นกลุ่มที่
อืม
เอ่อ ใช้บุหรี่ไฟฟ้าแล้ว เอ่อ หยุดสูบบุหรี่มวนได้ แต่ไปติดบุหรี่ไฟฟ้าแทนนะคะ ก็คือเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้นะคะ
อืม ครับ
อันนี้เนี่ยก็มีอันตรายเหมือนกัน เพราะอย่างที่กล่าวมาว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยแม้จะไม่มีการเผาไหม้ แต่ก็มีสารที่มีอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยมากมายนะคะ
ครับ สำหรับบุคคลหรือว่าที่ได้ไปรับกลิ่นสูดดม หรือว่าการได้รับบุหรี่ไฟฟ้าแบบมือสองอะนะครับ
อืม อืม อืม
ทอดที่ สอง ทอดที่ สาม เองก็แล้วแต่เนี่ย
อืมอืม
หนักเท่าเหมือนคนสูบไหมครับ อันตรายต่อสุขภาพครับ
เอ่ออัน อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ เอ่อ อยากจะให้ทาง เอ่อ ผู้ชมหรือว่าสังคมเนี่ยเข้าใจเนาะว่า หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันกลิ่นหอมเนาะ เอ่อเราก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย มันคงไม่ได้อันตรายกับเรา เพราะเราก็ไม่ได้สูบ แล้วก็มันก็ไม่ได้เหม็นเหมือนบุหรี่มวน แต่เอาเข้าจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ย ก็มีงานวิจัยออกมามากมายที่พบว่า แม้คุณไม่ได้สูบเอง แต่ว่าได้รับ เอ่อ ควันมือสองจากตัวบุหรี่ไฟฟ้าหรือมือสามก็ตามเนี่ย ก็มีความเสี่ยงต่อที่จะทำให้เกิด
ครับ
เอ่อ โรคต่างๆนะคะ อย่างที่เขามีตัวเลขในงานวิจัยออกมาแล้วเนี่ย ก็คือเช่นโรคหอบหืดก็กำเริบรุนแรงมากขึ้น เอ่อหลอดลมอักเสบนะคะ
อืม
โรคปอดอักเสบอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นนะคะ
ครับ
อย่างน้อย สอง เท่านะคะ
อืม
เอ่อ ในส่วนอื่นก็คือ เอ่อ สารนิโคตินนะคะ ซึ่งอย่างที่กล่าวมาว่ามันเป็นสารเสพติดที่อยู่ในตัว เอ่อ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เขาก็มีการศึกษาแล้วพบว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้สูบเอง
ครับ
แต่คุณไปอยู่ใกล้กับคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เอาปัสสาวะหรือเอาเลือดไปตรวจเนี่ย ก็พบว่าในตัวคุณมีสารนิโคตินอยู่เหมือนกัน ทั้งที่ในคนปกติมันไม่ควรจะมีนะคะดังนั้นก็แสดงว่ามันรับไอ้นิโคตินเหล่านี้มาจากคนที่สูบที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ
ครับ
ซึ่งนิโคตินก็เป็นอันตรายกับสุขภาพนะคะ
โอ้ โอ้ แสดงว่าอันตรายมากนะครับคุณหมอ เพราะบางคนเนี่ย อย่างผมยกตัวอย่างตัวเองก็ได้นะ ผมไม่ได้ดูดบุหรี่อะไรเลย แต่ว่าพอได้กลิ่นบุหรี่ไฟฟ้าเราจะคิดว่ามันก็ไม่ได้เหม็นเหมือนบุหรี่จริงๆ
เออ
อะ มันรู้สึกว่าเป็นกลิ่นหอมเสียด้วยซ้ำอะนะครับ
อืม
แต่ว่ามีโทษไม่แพ้กันถูกไหมครับคุณหมอ?
อืม ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าได้รับ
ครับแบบ
บ่อย ๆ หรือได้รับอย่างต่อเนื่อง
อืม
อย่างเงี้ย เราก็มีผลเสียกับสุขภาพเราเหมือนกัน นอกจากนั้นเนี่ย นอกจากไอ้สารพิษอะไรต่าง ๆ ที่กล่าวมาเนี่ย ถ้าตอนนี้เรากำลังกังวลเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ที่มันเป็นมลพิษทางอากาศที่เราก็กลัวอยู่
ครับ
จริง ๆ ต้องบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นต้นตอหรือเป็นต้นกำเนิดของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มากมายมหาศาลอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ ๆ ตลาดของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ณ ตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันแพร่กระจายนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ของเด็กเยาวชนครับ
อือฮึ
คุณหมอครับ เป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้ความห่วงใย เพราะว่าบุหรี่จริง ๆ เนี่ยก็ยังมีขอบเขตของกฎหมายในการที่ไปกำกับ
อืม
ไปดูแล ไปควบคุม แต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
อืม อืม
เรียนตามตรงว่าเราพบเจอ แล้วก็เหมือนเขาซื้อขายกันได้ในทางออนไลน์สั่งกันแบบง่าย
อืม อืม
ๆ เลยครับ
อืม ๆ คือจริง ๆ ต้องบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย กฎหมายปัจจุบันในประเทศไทยคือห้ามเนาะ ห้ามนำเข้า ห้ามจำหน่าย ห้ามให้บริการ ห้ามครอบครองนะคะ ก็คือ ผิดหมดทุก ทุกอย่างเลยนะ ก็คือจริง ๆแล้วต้องบอกว่า
ครับ
เอ่อ กฎหมายเนี่ยเข้มข้นมากกว่าตัวบุหรี่ธรรมดาด้วยซ้ำนะคะ เพียงแต่ว่าเอ๊ะ
ครับ
ตอนนี้เราอาจจะยังมีปัญหาเรื่องของความเข้าใจในกฎหมาย รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายที่อาจจะยัง เอ่อ ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ มันก็เลยพบว่ามีเด็กไปซื้อใช้ แต่จริง ๆ ต้องบอกว่าบุหรี่ธรรมดาก็ มีการซื้อใช้อย่างผิดกฎหมายเยอะเหมือนกันเนาะในเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ทั้งที่จริงๆก็ ก็ ก็ผิดกฎหมายถ้าเกิดใช้ในเด็กอายุ เอ่อ ต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ครับ
ทีนี้ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงนะคะ ใน ในประเทศไทยเนี่ย อย่างผลการสำรวจล่าสุดเนี่ย เอ่อ สำรวจทั่วประเทศเนี่ยในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ
ครับ
ก็คือเด็กอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีเนี่ย มหนึ่ง ถึง มสาม เนี่ย เอ่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย พบว่ามีเด็กไทยสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง
ครับ
สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ
ซึ่ง อ่าก็คือประมาณ สี่แสน คน
อืม
นะคะ ก็เยอะมากๆแล้วนะคะ ในส่วนของม.ต้นเนาะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่ามันอาจจะไม่ใช่ อ่า แค่ม.ต้นขึ้นไปแล้วที่เราต้องเฝ้าระวัง
อืม
แต่ว่าปัจจุบันพบว่าเด็กในระดับชั้นประถมศึกษาเนี่ยที่เป็นข่าวอยู่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็พบว่าเข้าถึงแล้วก็มี
อืม
เอ่อ การอยากจะลองใช้บุหรี่ไฟฟ้าจนทำให้เกิดปอดอักเสบอะไรเงี้ยต่างๆตามมานะคะ เอ่อ อย่าง อย่างตัวอาจารย์เนี่ยได้ลง เอ่อ
ครับ
ไปตามจังหวัดต่างๆเนาะ แล้วก็ไปเก็บข้อมูลตามโรงเรียนประถมเนี่ย ก็คือร่วมกับนักศึกษาแพทย์เนี่ย ก็พบว่าเด็กประถมในหลายๆโรงเรียนในหลายๆจังหวัดที่ได้ลง
ครับ อืม
ลงไปสำรวจเนี่ย
ครับ
ก็มีการเคยทดลองใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันแล้วนะคะเด็กป
อืม
สี่ ถึงปหก
อืม
เนี่ย
อืมอืม
เอ่ออย่างต่ำเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เคยลองใช้แล้ว ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เรา
ครับ
เอ่อ ตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่
อืม
ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบเนี้ยในสมัยที่มันเป็นบุหรี่ธรรมดานะคะ
ครับ อืม ๆ คุณ อ่า คุณหมอลองแชร์หน่อยครับ เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่ามีโอกาสได้ลงพื้นที่ แล้วก็ไปเก็บข้อมูลว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่า แรงจูงใจเขาบอกไหมว่า
อืม
ว่าทำไมน้อง
อืม
ๆ นักเรียน นักศึกษา หรือว่าแม้แต่เด็กที่เป็น
อืม
เป็น เป็นวัยประถมอะนะครับ เขาถึงไปทดลอง
อืม
เพราะว่ากลิ่นมัน หรือว่ารูปลักษณ์ของมันที่เดี๋ยวนี้ผมเห็นอะนะครับ
อืม อืม อืม
ก็จะเป็นน่ารัก
อืม
ๆ อะนะครับคุณหมอ
อืม ค่ะ ก็ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตาที่มันดูน่า น่าลอง ดูสวยงาม ดูไม่น่ากลัว อ่าแล้วก็มีกลิ่นที่หอม
อืม
ทั้งไม่ว่าจะเป็นรสผลไม้ รสขนม รสอะไรต่างๆ ที่เอ่อ
ครับ
เหมือน เหมือนของ เหมือนอาหารที่เด็กๆเขาก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ
อืม
เหมือน หรือเป็นรูปตัวการ์ตูนอะไรต่างๆ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็ก
ครับ
เอ่อ อยากลองนะคะ อันที่หนึ่งเลยที่เด็กบอกคือเขาอยากลอง
อืม
อยากรู้เนาะว่าเป็นยังไง
ครับ
อันที่สองเนี่ยก็คือเขาบอกว่า เอ่อ รุ่นพี่ อาจจะเป็นรุ่นพี่ยื่นให้ทดลอง
ครับ
ต่างๆ หรือบางคนอาจจะบอกว่าพ่อแม่ เห็นพ่อแม่สูบ ก็เลยอยากลองสูบบ้าง
อ้อ
แล้วพ่อแม่บางคนก็อาจจะไม่ได้รู้เท่าถึงการณ์ว่า
ครับ
เอ๊ะ มันมีสารเสพติดแล้วเป็นอันตราย
อืม
ก็ลองให้ลูกสูบ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ก็จะมีอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ก็คืออยากลองนะคะ มีคนใกล้ตัวที่สูบนะคะ อันที่สามที่สำคัญคือเด็กเขาอาจจะ
อืม
คือเนื่องจากเด็กเล็กมากนะคะ ปสี่ปห้า
อืม
ปหก เนี่ย เอ่อ ความยับยั้งชั่งใจอะไรต่างๆ หรือความรู้เท่าทันว่าไอ้ผลิตภัณฑ์อันเนี้ยมันคือตัวบุหรี่นะ
ครับ
มันคือ เอ่อ มีสารเสพติดอยู่ข้างในนะ ถ้าสูบแล้วเนี่ยมีโอกาสติด แล้วก็ เอ่อ มีผลเสียต่อสุขภาพเนี่ย เขาไม่รู้ตรงนี้ นะคะ
ครับ
หลาย ๆ คนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือตัวบุหรี่ ไม่ยิ่งผิดกฎหมายนี่ยิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่เลยนะ
ครับ
เขาอาจจะคิดว่าเป็นของเล่นอะไรต่าง ๆ เนาะ
ครับครับ
ก็เลย มีการมาทดลอง แล้วก็ เอ่อ ใช้ หลายคนก็บอกว่าถ้าไม่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันหงุดหงิดนะคะคือเหมือนเขาติดแล้วเนาะ
อืม
อ่า รู้สึกหงุดหงิด
โอ้ครับ
หรือว่าเขารู้สึกว่ามันชินมือที่ต้องมีถือแล้วใช้ อย่างเงี้ย
อืมๆ
ก็ อืม
อันตรายพอสมควรนะ เก่ง ฟังคุณหมอแล้วกังวลใจแทนผู้ปกครองเลยนะ น้อง ๆ เขาได้บอกไหมครับว่า เขาไปหามาจากไหนไอ้ตัวบุหรี่ไฟฟ้าอะ
อืม ค่ะ ก็มีทั้งออนไลน์แล้วก็ on-site นะคะ พอ ๆกันนะคะ
ครับ อืม
เอ่อ ออนไลน์นี่ก็หลายที่ก็ส่งมาถึงโรงเรียนด้วยซ้ำนะคะ
โอ้
เอ่อ เอ่อ หลายที่ก็ส่งไปที่บ้าน อ่าอย่างถ้าบาง
ครับ
บางโรงเรียนที่เข้มข้นหน่อยเนี่ย ไม่ ไม่ได้ให้มีการส่งของไปที่โรงเรียนเนี่ย เขาก็อาจจะส่งไปที่บ้าน
ครับ
แล้วก็เพื่อนที่อาจจะไม่ได้อยู่หอพักที่โรงเรียน หรืออยู่ที่บ้านก็เป็นคนเอาเข้ามาแชร์ต่อให้เพื่อนที่อยู่ในโรงเรียน เพราะว่า เอ่อ สินค้าประเภทเนี้ยราคาก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ร้อย กว่าบาทนะ ขั้นต่ำ อะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อ่า ถ้าเด็กเล็ก ๆ ป. สี่ ถึง ป. หก เนี่ย เอ่อ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีเงินขนาดนั้น ก็อาจจะมีการแชร์กัน อ่า หนึ่ง แท่งอาจจะแบ่งกันสูบหลาย ๆ คน อะไรเงี้ยนะคะ หรือแม้แต่ on-site นะคะ คืออาจารย์ลงไปถามอย่างในโรงเรียนของนักเรียนประถมเนี่ย เอ่อหลาย
ครับ
ๆ โรงเรียนใน ใน หนึ่ง จังหวัด อย่างเงี้ย
อืม
แม้จะอยู่โรงเรียนที่จะอยู่ มันไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันเนาะ อยู่ห่าง อยู่คนละตำบล
อืม
หรืออะไรก็ตาม
ครับ
เด็กพูดตรงกันเลยว่าขายอยู่ตรงไหน
อ้อ
ในพื้นที่ เออ เด็กก็จะบอกเลยว่าอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ตลาดจุด ๆ ๆ อย่างเงี้ย
อ
อยู่ใกืล้กับอันนี้
ม
จะ <chuckles> คือ
คือหาง่ายมาก
ก็เด็กก็จะ เด็กก็จะรู้เลย ขนาดเด็กประถมอะนะคะ ป. สี่ ป. ห้า เขารู้ว่า อืม มัน มันมีขายอยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือได้มาจากคนใกล้ตัว
ครับ
ก็คือรุ่นพี่บ้าง
โอ้
จะเป็นผู้ปกครองคนในชุมชนนะคะ
ครับ ๆ สร้าง ก ต้องสร้างการตระหนักรู้นะครับคุณผู้ชม แบบนี้ครับคุณหมอ ถ้าสมมุติว่า มีแฟนรายการดูคลิปนี้แล้ว อยากรู้สึกว่า อยากจะเลิกแล้วล่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาติด
อืม
มาฟังแล้วรู้สึกว่าโทษมันอันตรายต่อสุขภาพมาก
อืม
เริ่มต้นจากยังไงครับ
อืม
ถ้าเราอยากจะเลิกบุหรี่ไฟฟ้าครับ
จริง ต้องเป็นกำลังใจให้เลยนะคะว่า บุหรี่ไฟฟ้ามันอันตรายจริง ๆ ไม่ใช่เฉพาะกับตัวเรา เอ่อ กับคนรอบข้างเราด้วยนะคะ แล้วก็อันตราย
ครับ
เร็วทันควันมากกว่าบุหรี่ธรรมดานะคะ แล้วอันตรายในอนาคตเนี่ยเราก็ยัง หลาย ๆ อันเรายังไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้ามันจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงอะไรบ้างนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันก็ใหม่มากเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เลิก แล้วก็มันมีหลายวิธีที่ เอ่อ จะทำให้เราเลิกสูบบุหรี่ได้ ได้ รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้านะคะ
ครับ อืม
สิ่งที่สำคัญเลยก็คือจิตใจเราเนาะ ตั้งเป้าหมายแล้วก็พยายามเลิก วางหรือทิ้งไปเลย
อืม
คือเลิกด้วยตัวเองเนี่ยเป็น เป็น เป็นอันที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ที่ที่ทำให้คนเลิกได้เนาะ
ครับ
เอ่อ ถ้าเรา คือจิตใจเข้มแข็งเนาะหาแรงจูงใจกำหนดเป้าหมายว่าเราจะทำสิ่งนี้เพื่ออะไรอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้จะเป็นพลังสำคัญที่สุดนะคะทีนี้นอกจากอันนี้แล้วเนี่ยมันก็จะยังมีตัวช่วยหลายๆอย่างนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นยา
ครับ อืม
ช่วยเลิกบุหรี่นะคะก็มีหลายชนิดหลายรูปแบบนะคะหรือว่า
ครับ อืม
คนที่จะให้คำปรึกษาด้านการเลิกบุหรี่
อืม
อาจารย์เข้าใจว่าทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศเนี่ยมีรวมถึงร้านขายยาหลายๆร้านนะทั่วประเทศที่เขาก็มีบริการตรงนี้นะคะรวมถึงปัจจุบันก็มีไอตัวสายด่วนเนาะไอ้ว่าจะเป็นหนึ่งหกศูนย์ศูนย์อะไรก็ตามที่
ครับ ครับ
สามารถโทรโทรเข้าไปปรึกษาได้นะคะแต่ว่าจริงต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าสิ่งที่สำคัญคือตัวเราเองนะหาอะไรที่มันเป็นแรงจูงใจที่เราคิดว่า
ครับ
เราจะทำให้ถึงเป้าหมายตรงนั้นให้ได้แล้วก็ทำเลยนะคะ
ครับ ช่วงท้าย ๆ ประเด็นคำถามท้าย ๆ จริง ๆ ครับคุณหมอ เป็นภาพรวมภาพกว้างก็ได้นะครับ ในฐานะที่เรียกว่ารณรงค์นะครับเรื่องนี้มานานนะครับคุณหมอ มีข้อเสนอ มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเป็นภาพใหญ่ภาพกว้าง ถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องในการป้องกัน ในการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าไหมครับ?
ค่ะก็ อยากให้ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีเนาะที่ท่านก็ได้เห็นปัญหาตรงนี้แล้วก็รีบสั่งการ อย่าง ท่วงทีทันท่วงทีแล้วก็บอกว่าให้เร่งปราบปรามอย่างจริงจังนะคะ
ครับ
ก็อันนี้ก็อยากให้ทุกส่วนร่วมมือกันทำงานกันอย่างบูรณาการเนาะทั้งในส่วนที่เป็นส่วนปราบปรามนะไม่ว่าจะเป็นคุณตำรวจหรือว่าทาง หน่วยปกครองอะไรก็ตามเนี่ย ทำอย่างเต็มที่แล้วก็ต่อเนื่องตรงนี้นะคะและอีกในส่วนหนึ่งส่วนที่มีบทบาทในการให้ข้อมูลความรู้อะไรต่างๆเนี่ย รวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ไปถึงกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะเด็กๆนะคะว่าให้ให้รู้เท่าทันตรงนี้นะคะเพราะจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้สื่อที่ออกมาเนี่ย
อืม
จำนวนมากเนาะก็จะเป็นสื่อในเชิงชักชวนมาใช้ตัวผลิตภัณฑ์เหล่านี้ซึ่งเราก็ไม่อยากให้
ครับ อ๋อ อ้อ
ให้เด็กเข้าถึงสื่อตรงนั้นแต่ว่าเราอยากให้สื่อที่มันมีข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยเข้าถึงตัวเด็กรวมถึงคนใกล้ตัวเด็กให้มากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ๆ ครบถ้วนครับคุณหมอ ขอบพระคุณที่ให้เกียรติรายการครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.